สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติบอย ศิริชัย หัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อย ผู้ก่อตั้งคณะหมอลำจากความชื่นชอบ และความรักศิลปะหมอลำ ทำให้เขาเริ่มต้นตั้งคณะหมอลำเป็นของตนเอง และได้ผลตอบรับจากแฟนๆที่ดีพอสมควร พร้อมกับตารางงานที่คิวแน่นตลอดทั้งปี บอย ศิริชัย มีความฝันอยากมีคณะหมอลำเป็นของตนเอง ด้วยความชื่นชอบการร้องเพลงหมอลำเป็นชีวิตจิตใจ ทำให้เขาเข้าเปิดประตูความกล้าและความฝันในการก่อตั้งคณะหมอลำของตนเองในนาม คณะหมอลำใจเกินร้อย เมื่อปีพ.ศ. สองห้าห้าเก้า เปิดตัวปีแรกก็สามารถสร้างความสุขให้แฟนๆได้เป็นอย่างดี มีการจองคิวแสดงมากกว่า สองร้อย วัน เมื่อเป็นที่รู้จักในวงการกว้างมากยิ่งขึ้น ทำให้เขาและคณะหมอลำใจเกินร้อยมีการจองคิวงานที่มากขึ้นเรื่อยๆ มีถึงการจองคิวข้ามปีกันเลยทีเดียว อีกทั้งบอย ศิริชัยยังเป็นคู่จิ้นกับแอนอรดี ศิลปินสาวหมอลำที่คบหาดูใจกันมานานกว่าหนึ่งปี และได้ทำพิธีแต่งงานไปแล้วนั้น ขอบคุณข้อมูลจาก มิวสิก ดอท ทู ไอ ดี ดอท เน็ต